นี่คือทุเรียนหมอนทอง กำลังแตกยอดเลยครับ วันก่อนเนี่ยหลังน้ำท่วมนะครับ ก็ นะ น้ำก็ท่วมไปนะครับ ผมเลี้ยงไว้เข่ง ทีนี้น้ำก็ท่วมมิดเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่สุดท้ายก็ นี่นะครับ แตกยอดออกมานะครับ แตกยอดออกมาสวยเลยนะครับ สวยเลย ไม่มี <coughs> แมลงอะไรมารบกวนนะครับ นะครับ ไม่มีอะไรแมลงอะไรมารบกวนเลย ใบก็สวยนะครับ นี่ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็ปลูกอะไรนะ เรียกไม่ถูกนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัวไหนนะก็คือเป็นพืชสมุนไพรนะครับ นี่นะครับปลูกง่ายๆนี่เอาก้อนหินวางรอบๆนะ ก็คือเวลาเรารดน้ำอ่ะแล้วก็ บางทีก็ ไม่ได้รดแบบยังไงอ่ะพิถีพิถันอะไรหรอกครับ ก็แค่สาดเข้าไปนะสาดที่โดนลูกหินตรงเนี้ย มันน้ำมันก็กระจายเท่านั้นเองนะครับง่ายๆดูแลแล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนะ ดินก็เป็นดินดาดินรอบบ้านนี่แหละครับ ขึ้นสวยนี่นะครับ ปลูกมาได้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ <laughs> ขนาดนี้เพราะว่ามันต้องผ่าน แบบยังไงนะเหตุการณ์อะไรเยอะๆมันก็เลยนี่นะครับ ดู นี่นะครับ มันแตกยอดมาใหม่นะครับ ดูแลมันระบบรากดีก็แตกยอดมาใหม่นะ โอเคครับ ตามนี้ใครที่กำลังมีสวนทุเรียนอะไรกันอยู่ก็ นะครับ สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ